สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Orient Star นะครับในรูปแบบ Contemporary เนาะซึ่งในคอลเลคชันนี้เนี่ยทางแบรนด์จะให้ใช้ชื่อว่า Modern Skeleton นะแต่จริงๆเนี่ยเราคุยกันไปเยอะมากเลยสำหรับรุ่นนี้เนาะเป็นหน้าตาแบบนี้เราเรียกว่า The Joker นั่นเองนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยถ้าพูดถึงใน The Joker เนี่ยใน Orient Star เนี่ยเขาทำออกมาแบบเยอะแยะจริงๆ เพราะว่าในรูปแบบนี้นะครับมันเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของทาง Orient Star เนี่ยที่ขายดีมากนะครับแล้วก็ตัวที่ผมแนะนำในตอนนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเก็บสักเรือนหนึ่งเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ Moving Blue Version 2 นะครับเรือนที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือผมชอบมากนะครับซึ่งใครอยากเก็บสะสมผมแนะนำชุดนี้แล้วก็มันจะมีสายแถมให้ด้วย แต่วันนี้เราจะมารีวิวกันตัวใหม่ล่าสุดก็คือวันนี้ผมหยิบมาก่อนเนี่ยจะเป็นตัว Silver ซึ่งในคอลเลคชันใหม่เนี่ยที่ผลิตออกมาในตอนนี้นะปี 2024 เนี่ยจะมีทั้งหมด4สีนะครับก็จะมีไล่มาตั้งแต่สีแบบงาช้างเนาะ rose gold เนาะขอบ rose gold แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหน้าแชมเปญเนาะ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็น Limited Edition ซึ่งทำมาแบบสีดำหมดเลยนะครับซึ่งเราจะไปดูกันครบทุกเรือนแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยผมขอทวนสเปคให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งนะครับสเปคของเรือนนี้นะครับ case size ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 41 มิลเนาะแล้วก็ lug to lug อยู่ประมาณ 49 เนาะ แล้วก็หูสายประมาณนี้ 21 มิลความหนาอยู่ประมาณ 12 มิลนะครับน้ำหนักพร้อมใส่ยังไม่ตัดสายอยู่ประมาณ 154 กรัมนะครับเรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber F6 F44 นะครับเป็น Made in Japan เนาะการสำรองพลังงานสูงสุดนะครับ50 ชั่วโมง ดูได้จากแถบ Indicator บอกในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของทางแบรนด์ Orient Star เลยที่มีในหลายๆรุ่นที่มีแถบวัดพลังงานบอกนะครับซึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์สวิสในราคาระดับแบบ 3-4 หมื่นอย่างเงี้ยนะครับราคาป้ายเนี่ยจะไม่มีในกลไกแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของทาง Orient Star ที่เขาทำออกมาได้ดีแล้วก็เข้าใจกลุ่มคนหนึ่งที่อยากรู้ว่านาฬิกาเรือนนี้มันสำรองพลังงานอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เรือนเนี้ย Silver เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมอยากเอามาทำคลิปก่อนที่สุดนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบความที่มันเป็นแบบ สีเดียวกันหมดนะครับเป็นการคุมโทนเป็นแบบ monotone แบบออกแนวแบบสีแบบ คือดูสวยอะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแบบสีอื่นๆมาแซมหรือว่ามาแทรกเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่หน้าปัดรวมทั้งชุดเข็มกลไกต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันออกมาในโทนสีแบบ sun ray ผสมผสานกับ silver ที่มีความเงาและมีความคมอยู่ในตัวนะครับเรือนนี้จัดว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมคิดว่าน่าจะใส่ง่ายเหมือนกันเนาะง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเรือนเนี่ยสีเข้ามาในโทนเดียวกันหมดนะครับถ้าเกิดเป็นสีแชมเปญ สีทองอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นสี rose gold มันอาจจะมีการแบบเล่นลวดลายหน่อยนะครับหรือว่าสีดำอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยแบบ ยังไงอะ practical หมายถึงว่าแบบใส่ได้จริงๆจังๆคือเอาสีดำมันก็อาจจะใส่ยากนิดนึงถ้าเป็นเรือนประมาณนี้ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างที่จะใส่ง่ายมากกว่านะครับใช้งานได้จริงใส่ได้บ่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรือนนี้เลยนะครับเรามาดูในหน้าปัดใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนลองสังเกตดูเนาะไม่ว่าจะเป็นหลักต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้ถึงความคมชัดนะครับแล้วก็ในตำแหน่งแบบ9นาฬิกาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเปิดแบบ semi-skeleton เนาะที่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบในท้องตลาดเนี่ยในกลไกที่เป็น Open Heart หรือว่า semi-skeleton เนี่ยมันจะไม่เปิดใหญ่ขนาดนี้เหมือนแบรนด์ Orient Star นะครับซึ่งในตำแหน่ง9นาฬิกาเนี่ยเขาจะเปิดแบบ เกินชุดใหญ่ไปอีกนะครับเป็นเห็นแบบคล้ายๆเกือบจะครึ่งหน้าปัดแล้วนะครับซึ่งมันเปิดค่อนข้างกว้างมากนะครับบวกกับกลไกเนี่ยเป็นเข็มวินาทีแบบ2เข็มครึ่งอะเล็กๆอยู่ตำแหน่ง6นาฬิกามันเลยทำให้ผมว่าเรือนนี้มันมีความแบบ luxury มีความคลาสสิกมีความเป็นแบบนาฬิกาเดรสจัดๆมากๆนะครับแล้วก็ลุคแบบค่อนข้างที่จะดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับ การทำตาโลโก้แบรนด์ออกมาเป็นสีเงินสีสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่มีจุดไหนที่มันจะแบบ ขัดตาขัดหูขัดตาเลยนะครับเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมคิดว่าทำสีออกมาได้โดดเด่นมากๆเรือนนี้น่าจะจับใส่ limited ผมคิดว่าน่าจะ work เนาะแล้วก็ให้สายหนังสีดำมานะผมว่าโอ้โหแบบ จบเลยนะครับนี่คือหล่อมากเป็นแบบสายหนังเป็นแบบบานพับแบบปีกผีเสื้อด้วยเนาะโอ้โห หรือว่าเพื่อนอยากไปเปลี่ยนเพิ่มก็ได้นะแต่หายากนิดนึงแหละอาจจะต้องหารุ่น Orient Star The Joker ที่เป็นสายหนังสีดำเนี่ยเอามาเปลี่ยนเป็นสายของเขาเพราะว่าหูสายตรงนี้มันเป็นเบอร์21นะครับ ผมว่าน่ามันเป็น limited แล้วก็ใส่สายหนังแถมมาด้วยเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันน่าจะแรงนะครับเรือนนี้แรงเลยแหละนะครับเรือนนี้ราคาป้ายมาเพียงแค่ 40,000 บาทซึ่งราคาต่ำที่สุดใน4รุ่นที่เปิดตัวใหม่นะครับ อันนี้คือ detail ทั้งหมดของตัวหน้าปัดนะครับด้านข้างตัวเรือนก็เหมือนเดิมนะครับเป็นการขัดแบบเห็นลวดลายเส้นสายเนาะตัว crown รายละเอียดชัดเจนเม็ดใหญ่เนาะแล้วตัวขอบเนี่ยก็เล่นความเงาเนาะตัวกระจก sapphire อยู่แล้วล่ะนะครับการตัดแสงดีมากแล้วก็ในส่วนตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นการไล่ตีเงามานะครับสายลักษณะเดียวกันของทางแบรนด์ Orient Star เนี่ยก็จะมีคงไว้อยู่ในเรือนนี้เช่นกันเนาะเป็นลักษณะแบบ ฝั่งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นการขัด ลบมุมนะครับเป็นขัดแบบโค้งๆแต่ถ้ามาถึงตรงกลางเนี่ยก็จะมีการแบบขัดแบบคมๆขัดเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีแบบแทรกในส่วนของตัวความเงาเนี่ยมาสองฝั่งนะครับ มันนั้นไม่สาย Orient Star เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์นะครับบานพับก็บานพับออกมาเป็นแบบ ชั้นเดียวเนาะแข็งแรงทนทานใครที่เคยใช้ Orient Star อยู่ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวสายตัวบานพับอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆเดิมหมดนะครับถ้าอยู่ใน rate ประมาณ 3-4 หมื่นนะก็จะอยู่ประมาณเดียวกันหมดนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ไม่เล็กนะครับเป็น case size 41 นะครับซึ่งเป็น case size ที่ผมคิดว่าคือถ้าเกิดเรา มองในท้องตลาดนะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเดรสจริงๆอ่ะมันจะต้องอยู่ประมาณ 40 ไม่เกิน 40 ประมาณนี้นะครับแต่พอมาเป็น The Joker เนี่ยมันให้ feeling แบบเหมือนนาฬิกาแบบออกก้ำกึ่งเนาะออกก้ำกึ่งแบบออกสปอร์ตนิดๆนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะบางหน้านะครับอย่างเรือนนี้ก็อาจจะมองได้ในแนวนั้นแต่ก็อาจจะไม่แบบว่าถึงขนาดนั้นนะครับซึ่งตัว case size เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูหน้าตาเนี่ยมันชัดแล้วก็ดูกว้างดูใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบมากก็คือหูสายถึงหูสายเนี่ยมันไม่ได้กางตามขนาดตัวเรือนที่เราเห็นกันบ่อยๆอย่างเช่นแบบ ตัว case size 40 lug to lug 52 case size 42 lug to lug 54 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะหูสายถึงหูสายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เนี่ยข้อมือผมอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับนี่ผมตัดสายแล้วนะ เนี่ย คือถามว่ามันเล็กไหมมันไม่เล็กนะครับ แต่ถามว่ามันใหญ่ไหมมันก็อยู่ขนาดแบบเต็มข้อมือนะครับ แต่ว่า อ๋อมันก็ให้ feeling ที่แบบ ก้ำกึ่งนะ อย่างที่บอกไปเพราะ case size มันดูค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะ ใครที่มองหาแบบนาฬิกาเรสแต่ว่าไม่อยากได้แบบ เล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ อยากได้มีความแบบเอ้ยโดดเด่นนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ The Joker ก็เป็นคำตอบที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งการันตียอดขายแหละนะครับ The Joker นี่ไม่ว่าจะเป็น ในประเทศไหนนะในโซนยุโรปเนี่ยผมว่า ของเขาจริงอันนี้เรือนนี้คือแบบใน The Joker นะรวมถึงทุกๆสีเนี่ยคือเขาขายได้ดีอยู่แล้ว แต่พอในบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดจะใส่สวยเลยนี่จริงๆกับผมก็แนะนำแหละนะครับ น่าจะข้อมือประมาณ6นิ้วขึ้นไปนะครับ หรือประมาณแบบ 6.3 นิ้วประมาณผมขึ้นไปอย่างเงี้ยจะใส่สวยนะครับ ก็ อันนี้คืออารมณ์อยู่บนข้อมือนะครับสำหรับสี The Silver สีเงินนั่นเองนะ ผมชอบความวิ้งอ่ะความวิ้งกับความคมอ่ะมันอยู่บนนาฬิกาแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งถ้าเกิดเรารวมส่วนลดแล้วเนี่ยผมว่าเรือนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่คุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นสีนี้ก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสีแบบคุมโทน สีเดียวกันหมดนะครับ สีแบบเฮ้ยนาฬิกาแบบสีแบบไม่เหมือนชาวบ้านอะไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่ไม่เห็นน้อยน่ะ ที่จะมาทำแบบสีเงินทั้งเข็มทั้งจุด ทั้งโลโก้ทั้งทุกอย่างเป็นเงินหมดแบบเนี้ยเพราะว่าน้อยเรือนนะก็อย่างที่บอกนะครับ ไปหาสายหนังเพิ่มเนี่ยผมว่า perfect เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนนี้เนาะ พอในกลางคืนเนาะหรือว่าในที่แสงน้อยเนี่ย lume ของเขาเนี่ยมันก็ไม่อาจจะบอกได้ว่ามันจะชัดมากมายอะไร แต่ก็เป็น The Joker ที่ผมคิดว่าเป็นเดรสที่ผมว่าอ่านค่าเวลาในที่มืดเนี่ยค่อนข้างชัดแล้วแหละนะครับ ก็พยายามแบบทางแบรนด์ก็พยายามทำออกมาให้มันคล้ายๆว่าให้มันพอไหวอะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะชัดเจนเหมือนพวกนาฬิกาสปอร์ตอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ เป็นอีกในคอลเลกชันหนึ่งนะครับที่ขายดีในประเทศไทยแล้วก็ขายดีแบบทั่วโลกนะครับใน The Joker หรือว่าในรุ่น Orient Star Contem เนาะหรือว่าจะเป็น Modern Skeleton นะที่ทางแบรนด์เรียกนะครับ เป็นนาฬิกา 2 เข็มครึ่งที่ตั้งเวลาง่ายใช้งานง่ายดูหรูหรานะครับ แล้วก็เห็นฟังก์ชันการทำงานชัดเจน ฝาหลังเปลือย โชว์เครื่องสวยงามนะครับ ก็ ผมว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็กับเงินที่เราเสียไปแน่นอนนะครับสำหรับในคอลเลคชันนี้แล้วก็ในเรือนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ของMoving Blue ให้ดูด้วยนะครับ นี่เป็นของผมเองนะ ผมชอบสีเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ทุกวันแบบว่าเป็นประจำแต่ผมรู้สึกทุกครั้งเลยที่ผมหยิบขึ้นมาใส่เนี่ยผมรู้สึกแบบเหมือนไม่เคยใส่เรือนนี้มาก่อน เพราะว่าในโทนสีอ่ะมันสีค่อนข้างที่จะโดดเด่นอ่ะสีมันออกเป็นแบบ สีน้ำเงินฟ้าฟ้าคำครามผสมผสานกับสีแบบ มืดๆนิดนึงนะครับผมว่ามันเล่นแสงดีมากสำหรับเรือนนี้เนาะแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยมันออกเป็นสี rose gold อะซึ่งมันก็ไม่ได้ดูแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรมากมายอะมันดูแบบเปล่งออกมา มันดูแบบ มันดูวิ้งออกมานะครับมันดูแบบแป๊บเดียวก็รู้แล้วมันเป็น limited แน่นอนนะสำหรับเรือนนี้ ซึ่งเรือนนี้จะมีสายแถมมาด้วยนะถ้าเป็น limited นะครับก็แต่ส่วนตัวผมชอบสายสแตนเลสมากใส่สบายนะครับให้ตัวได้เยอะนะครับก็ วันนี้ก็ฝากไว้ 2 เรือนประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาเดรสสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงเนาะแล้วก็อยากใช้ยาวๆเนี่ยผมว่ามองเป็น silver ก็ได้ หรือว่าใครอยากเก็บสะสมเนาะมองเป็น moving blue 2 ก็ได้ในรูปแบบที่สีสันหน่อย แล้วเดี๋ยวสีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้แบบครบทุกสีเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอลนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ